ยังเข้าไปโหวตกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ ที่เพจ Miss Grand International แล้วก็ที่ Instagram นะคะ Miss Grand International ไปโหวตให้ Thailand กันเยอะๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
I'm shining. Wow, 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 wow. Shake it la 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 la. Shine wow, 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 wow.
จากผลโหวตเมื่อวานนะคะ ที่ให้ทุกคนช่วยโหวตใน Story Instagram ของพี่ฟ้า ระหว่างลิปสองสีนี้นะคะ ก็คือลิป Maybelline Super Stay Vinyl Ink นะคะ ผลออกมาก็คือนี่ได้เบอร์ สี่ห้าศูนย์ นะคะ หรือว่าสี Wicked นั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะมาทา สอง ฉบับ สอง สไตล์นะคะ ก็คือแบบเสี่ยเบิ้มแล้วก็แบบอิงฟ้าไปดูกันค่ะ ลุคแรกเสี่ยเบิ้ม วิธีการทาลุคเสี่ยเบิ้มนะคะ ง่ายมากเลยก็แค่ทาด้านในปากแล้วใช้นิ้ว blend blend ให้ดูน่าค้นหา
ให้เขามาชิดมาคิดสักหน่อย จ้องกันไปกันมาบ่อยๆ ถ้าอยากรักอยากทักกัน get it อย่ามัวแต่มองมันลง
ลุคที่สอง ลุคแบบอิงฟ้าวราหะ วิธีการทาก็ง่ายเช่นกันค่ะ แค่ทาให้เต็มริมฝีปากแค่นี้ก็ดูสวยแซ่บแบบอิงฟ้าแล้ว
La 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 Shine wow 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 wow. Come and kiss me now.
ว่าสองทุ่มต้องเสร็จแต่ เฮ้
I just bent the block, all these bitches wanna be her.
Probably cause my waist gone, money long, near.
Well, I
Basketball, but my bitches is all stars.
got Richie on my wrist cause I'm richer than most broads.
Yo, Nick, these bitches trippin', let's send him a postcard. I put on my drip.
ที่เป็นหนุ่มไวยทอง ยังคะนองเหมือนดังมาศึก จิตใจหาน ดุดมาศึกที่ยัง